เรื่องของการใช้เลขตอง ห้าห้าห้า ในเบอร์มือถือ ซึ่งต้องขออธิบายเลยค่ะว่าเลข ห้า เป็นเลขที่ดีนะคะ เป็นเลขที่หมายถึงสติ แต่พอมี ห้า มากเกินไปในเบอร์จะส่งผลให้เป็นคนคิดช้า ตัดสินใจช้า และพยายามหาเหตุผลจนถึงที่สุด เลข ห้าห้าห้า ยังส่งผลให้ผู้ใช้เป็นคนขี้สงสาร เป็นคนใจอ่อน เป็นคนใจดี จนบางครั้งถูกผู้อื่นเอาเปรียบเกินไป เลขแบบนี้เป็นเลขที่คนทำธุรกิจควรหลีกเลี่ยงไปให้ไกลเลยค่ะ เพราะถ้าคุณทำธุรกิจแบบใจดีเกินไปโอกาสในการที่คุณจะขาดทุนมีอยู่สูง และที่สำคัญท่านที่ใช้เลขลักษณะนี้จะเป็นคนที่มีความเกรงใจผู้อื่นจนเกินความพอดี ซึ่งไม่เป็นผลดีกับการใช้ชีวิตค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเรา